สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม KPCP เรียนรู้เรื่องไฟฟ้าและงาน DIY นะครับผม นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับที่เพื่อนๆเห็นกันอยู่ก็คือเป็นมิเตอร์ไฟแล้วก็ มีเมนเบรกเกอร์นะครับผมแล้วก็ต่อเข้าอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ อันนี้ผมสมมติว่านะครับผม นะครับอันนี้ก็คือเป็นมิเตอร์ของการไฟฟ้านะครับผมนะครับแล้วสายไฟนะครับ ขาเข้านะครับผม จากเสาไฟของการไฟฟ้านะครับก็มาจ่ายเข้ามิเตอร์ไฟ นะครับ ก็คือเส้นนี้ก็คือเส้นลายนะครับผม ด้านขวานะครับสีฟ้าก็คือเส้น neutral นะครับผมแล้วก็ ออกขาออกนะครับผมอันนี้ก็คือสีฟ้านี่ก็คือเป็นเส้น neutral นะครับที่เข้ามาเมนเบรกเกอร์ของเรา นะครับด้านขวาสุดก็คือเส้นลายนะครับผม แต่ว่าในคลิปนี้ก็คือนะครับมีเพื่อนสมาชิกของเรานะครับ มาสอบถามผมว่าก็คือ สายไฟชุดขาเข้าชุดนี้นะครับผมก็คือเพื่อนสมาชิกของเรา อยากจะทำการเปลี่ยนใหม่นะครับผมเพราะว่าสายก็คือ ใช้มานานแล้วนะครับผมนะครับใช้มานานแล้วก็อาจจะ ถ้าเป็นสายรุ่นเก่านะครับผมถ้าเป็นสายอลูมิเนียมรุ่นเก่าก็จะมีลักษณะว่า ตัวเปลือกนะครับเปลือกของสายไฟจะเกิดการกรอบในลักษณะนี้แล้วก็ ก็คือไม่ดูแล้วไม่ค่อยดีไม่ค่อยสวยในลักษณะนี้นะครับผม เพื่อนสมาชิกของเราก็เลยอยากจะเปลี่ยนนะครับคู่นี้นะครับผมแล้ว ได้มาสอบถามผมนะครับว่าเราสามารถนะครับผม สามารถถอดนะครับ ถอดมิเตอร์นะครับผม นะครับเพื่อทำการเปลี่ยนสายชุดนี้นะครับที่เข้ามาเมนเบรกเกอร์ของบ้านเราได้หรือไม่นะครับผม ตามกฎหมายของเขาจริงๆของการไฟฟ้านะครับ ที่จริงมันก็จะไม่ได้นะครับผมไม่ได้แต่ว่าถ้าเอาจริงๆแล้วเราสามารถทำได้หรือไม่ทำได้นะครับผมทำได้ โดยที่เพื่อนๆนะครับผมนะครับ ก็คือจะมีฝาครอบอยู่ใช่ไหมครับผมเราก็เปิดฝาครอบออกชุดนี้นะครับ มา จากเสาของการไฟฟ้านะครับผมชุดนี้ก็คือเราอย่าไปยุ่งนะครับอย่าไปถอดของเขานะครับผม นะครับอย่าไปถอดของเขาโดยเด็ดขาดนะครับชุดนี้นะครับ เราก็ต้องมาถอดเส้นที่เข้าไปภายในบ้านของเรานะครับผมเข้าไปภายในบ้านของเรา แล้ววิธีการถอดนะครับวิธีการถอดการเปลี่ยนนะครับ โดยที่นะครับให้เพื่อนๆนะครับผม นะครับ ก็คือเอาตัวเมนเบรกเกอร์ที่บ้านของเราลงก่อนนะครับผมนะครับถ้าเราจะเปลี่ยน2เส้นนี้นะครับผมแล้วเราก็มาทำการถอดนะครับถอดฝาครอบออก แล้วก็เส้นที่เราจะทำการถอดก่อนนะครับผมเส้นที่เราจะทำการถอดก่อนก็คือเส้น มีไฟนะครับผมหรือเส้นลายนะครับ ที่ออกมาจากเมนเบรกเกอร์นะครับผมก็คือเส้นนี้นะครับ เราก็คือทำการหมุนแล้วก็ทำการถอดเส้นนี้ออกก่อนนะครับผม เส้นนี้ก็คือ เป็นเส้นที่มีไฟนะครับผมมีไฟออกมานะครับ เราทำการถอดเส้นนี้ก่อนเลยนะครับผม ถอดเส้นนี้นะครับ ที่เข้าไปภายในบ้านของเรานะครับ เราถอดเส้นนี้ออกนะครับเส้นที่มีไฟนะครับผม นะครับ แล้วก็ทำการถอดเส้นนิวตันนะครับผมทำการถอดเส้นนิวตัน ทำการถอดเส้นนิวตันออกนะครับผม อันนี้นะครับ ฝั่งขาเข้าไปภายในบ้านของเรานะครับผมทำไมเราถึงต้องทำการถอดเส้น เป็นเส้นลายก่อนนะครับผมนะครับเพราะว่าถ้าเราถอดเส้นนี้ก่อนนะครับผมก็คืออันนี้เป็นมาตรฐานการถอดเลยนะครับผม ถ้าเรามาทำการถอดเส้นนิวตันก่อนผมสวมเข้าไปนะครับผม ถอดเส้นนิวตันก่อนนะครับผม ถ้าเราทำการถอดเส้นนิวตันก่อนนะครับ ก็คือ จะมีไฟย้อนมาตรงเส้นนิวตันเส้นนี้นะครับผม นะครับจะมีไฟย้อนมานะครับ ถ้าเราถอดเส้นนิวตันก่อนนะครับ โดยปกติเราก็ต้องทำการถอดนะครับก็คือถอดเส้นลายก่อนแล้วค่อยมาถอดเส้นนิวตันนะครับผม แต่ว่าการใส่กลับคืนนะครับผมสมมติว่าเราทำการเปลี่ยนสายเรียบร้อยแล้วนะครับทำการเปลี่ยนสายเรียบร้อยแล้ว เส้นที่เราจะต้องใส่ก่อนนะครับผมเส้นที่เราจะต้องใส่ก่อน ต้องเป็นสายนิวตันนะครับทีนี้นะครับ แต่ว่าการถอดก็คือต้องเป็นเส้นลายนะครับแต่ว่าเส้นที่เราจะต้องใส่เข้าไปที่มิเตอร์ของการไฟฟ้าก่อนก็คือเส้นนิวตัน นะครับผมเข้าช่องที่3นะครับ นิวตันก็คือจะอยู่คู่กันอยู่ชิดกันเลยนะครับผมเราก็ใส่เส้นนิวตันเข้าไปก่อนนะครับผม นะครับในการใส่นะครับผม แล้วก็ตามด้วยเส้นลายนะครับ อันนี้นะครับผม ก็คือการใส่และการถอด นะครับการถอดและการใส่ที่ถูกต้องนะครับผมก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับถ้าเพื่อนๆจะ ไปทำการเปลี่ยนสายนะครับที่เข้าไปในบ้านของเราแต่ว่าชุดที่มาจากตัวเสาไฟของการไฟฟ้านะครับเราห้ามไป ถอดเด็ดขาดนะครับผมห้ามไปถอดนะครับผมชุดนี้นะครับ เราจะถอดได้เฉพาะชุดที่เข้าไปภายในบ้านของเรา และการทำก็ต้อง ทำอย่างระมัดระวังนะครับผม ทำอย่างระมัดระวังนะครับผมก็คือห้ามมีปัญหานะครับผม นะครับห้ามมีปัญหาเพราะว่าถ้าสมมติว่า เกิด การช็อตในวงจรในระบบอย่างนี้นะครับผมเขาก็จะมาเช็คนะครับมาเช็คมิเตอร์ไฟของบ้านเรานะครับถ้ามีการถอด นะครับก็อาจจะเอาผิดเราได้นะครับผม เมื่อทำการแก้ไขเราก็ต้องระมัดระวังนะครับผม ครับในคลิปนี้นะครับผม KPCP นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเช่นเคยนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม